แอปเป๋าตังงวดนี้ถูกรางวัลที่ 1 คนเดียว 20 ใบรวด รับเละ 120 ล้านบาท วันที่ 31 กรกฎาคม หวยงวดนี้มีเศรษฐีป้ายแดง ถูกคนเดียวในแอปเป๋าตัง 120 ล้านบาท เฟซบุ๊กของธนาคารกรุงไทย รายงานผลผู้ถูกรางวัลที่ 1 ที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบสลากออนไลน์ ผ่านทางแอปเป๋าตัง พบว่าในงวดนี้มีสลากที่ถูกรางวัลที่ 1 ในแอปเป๋าตังทั้งหมด 20 ใบ เลขสลากรางวัล 260453 ซึ่งมีทั้งหมด 20 ใบ หวยงวดนี้มีเศรษฐีป้ายแดง ถูกคนเดียวในแอปเป๋าตัง 120 ล้านบาท ซึ่งพบว่างวดนี้มีสลากที่ถูกรางวัลที่ 1 ในแอปเป๋าตังทั้งหมด 20 ใบ ซึ่งทั้ง 20 ใบนั้นอยู่ในมือของคนคนเดียว